คิดถึงตลอด คิดฮอดอยู่
เอาสวัสดีครับพี่น้อง ตอนนี้นะครับ มากำลังทดลองตู้ซับเบสเทอร์โบ 15 นิ้วนะครับ อันนี้เป็นตัวทดลองก่อนนะครับ เป็นของโรงงานเขาเจ้ามานำเสนอให้นะครับ แล้วก็มาลองกับมาตินนะครับ ผ่านคอร์สตัวเดียว แล้วก็ผ่านโทรศัพท์เข้าคอร์สเข้าพาวเวอร์นะครับ แล้วก็ต่อเข้ากับตู้ตัวนี้ตัวเดียวเลยนะครับ ตู้นี้สองใบนะครับหนึ่ง channel นะครับผม ทางโรงงานเพิ่นมาเสนอนะครับ ว่ามักบ่ในน้ำเสียงนะครับ อันนี้เป็นตู้ทดลองนะครับ เป็นตู้เทอร์โบ อุ้ย ตู้เทอร์โบ 15 นิ้วนะครับพี่น้อง อันนี้เป็นตัวทดลองซื่อๆนะครับ เป็นไม้ อันนี้เป็นไม้ปาร์ติเกิลอยู่นะครับ เป็นกระดาษอัดอยู่นะครับ ยังไม่ใช่ตัวเต็มนะครับ เป็นตัวทดลองอยู่นะครับ หน้าตานะครับ เป็นเทอร์โบหน้าเฉียงนะครับ แต่อันนี้งานยังไม่ร้อยนะครับ เอามาให้ลองดูน้ำเสียง เป็นดอกโครงปั๊มธรรมดานะครับ ที่ใส่ตอนนี้เป็นดอก NPE รุ่น 15F07 นะครับ กล่องก็ยังอยู่นะครับ อันนี้ทางร้านนะครับกะสิเฮ็ดเป็น 15 มิลนะครับ แล้วก็ขอบไม่มีขอบเหล็ก แต่ว่าเป็นสีระเบิดให้นะครับ แล้วก็แถมสเปคคอนให้ มีหูจับให้นะครับ อันนี้เป็นตัวทดลองให้ลองฟังเสียงก่อนนะครับผม แล้วก็สีดำกระดูกงู แล้วก็สิมีตะแกรงฉีกให้นะครับ สิ้นเดือนนี้เจอกันแน่นอนนะครับ กับเทอร์โบ 15 นิ้วนะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องมาลองฟังเสียงกันเบิ่ง โอ้ เจอของแรงครับ เจอมาร์ตินของแรงครับ แรงไม่ได้นะครับ ดอกสวดครับพี่น้องครับ อันนี้ตอนนี้ตัดคอร์ดอยู่ที่ 140 อ่ะ เดี๋ยวพาฟังเบิ่งครับในน้ำเสียง อ้าว ก็ถือว่ากระเดื่องได้นะครับ แต่ว่ามันเป็นดอกโครงปั๊มธรรมดาครับ มันอัดแฮงบ่ได้นะครับ มาหันมาเบิ่งมาไอ้พาวเวอร์ครับบัดนี้ พู้น โตบักใหญ่ครับ <laughs> ดอกมันสุดก่อนนะครับผม ข้อบอยมันสุดก่อนนะครับ เอาก็ประมาณนี้นะครับผมกระเดื่องก็ได้ตามสไตล์ของเทอร์โบนั่นแหละนะครับผมแต่ว่า ตัวนี้เป็นตัวทดลองก่อนนะครับตัวทดลองซื้อยังมันเอาแท้นะครับผมก็ได้ครับผมก็ตึบกระเดื่องหนึบ ได้ เอาราคากับประมาณพันกลางๆเด้อพี่น้อง นะครับมีแน่นอนนะครับก่อนสิ้นเดือนนี้นะครับ เดียวกันไว้แล้วนะครับ20ใบก่อนสิ้นเดือนนี้เจอกันแท้แน่นอนราคาพันกลางๆนะครับไม่รวมค่าส่งหลายท่านที่ถามหานะครับเบอร์โทรก็ 0650945779 นะครับแล้วก็ประมาณก่อนสิ้นเดือนนี้นะครับ มาก่อน10ใบเนาะ <laughs> สร้างคนเดียวผู้เดียวนะครับโรงงานเป็น กำลังอันนี้นะครับผมฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ฝากคอมเมนต์ด้วยเด้อนะครับน้ำเสียงเป็นยังไงนะครับฝากพี่น้องคอมเมนต์นะครับว่าน้ำเสียงเป็นอย่างไรนะครับตัวนี้เป็นตัวทดลองนะครับที่ใช้จะเป็นไม้อัดแท้15 มิล นะครับไม้อัดแท้สีระเบิดนะครับมีหูจับนะครับแล้วก็ให้สไปคอนข้างหลังนะครับผม อ่ะเดี๋ยวฟังตัวเตรียมเปิดเสียงกลางไปนำครับ
ห่วงใย จากชายคนเคยร่วม
เวลาเขาเปิดเสียงกลางขึ้นมานะครับ
ไว้
ความดังมันก็จะเพิ่ม
หัวน้องหักเขา
นะครับผม
สองเฮาจึงแยกกันยากหมดสิทธิ์ได้เดินเคียงข้าง
ส่วน มีตู้สูตรอะไรบ้างนะครับ
แต่ยังคิดฮอดบ่
เดี๋ยวสีทยอยออกมาให้เบิ้งนะครับแต่เบื้องต้นนี่เทอร์โบสมากร10ใบ
เศร้า เพื
นะครับหลัง่จากนั้นก็จะเป็น
อ
BB หรือว่า
เดิน
ออเดอร์6นะครับเดี๋ยวจะจัดให้แน่นอนนะครับผม
บนความ
แต่ตอนนี้เอาเทอร์โบมาก่อนนะครับก่อนสิ้นเดือนนี้เจอกันแน่นอน
กวนใจ จนทำให้
นะครับผมราคาประมาณ 1,000 กลางๆ 1,500 1,600นี่นะครับพี่น้อง
ต่อสายมาเด้ อบ่ต้องอายเว้ากับแฟนเก่า มือถือยัง
เอา โอเคท่านไหนสนจิตสนใจนะครับโทรเข้ามาได้นะครับ065 0945779นะครับ065 0945779นะครับร้านสมจัน ซาวด์อยู่อำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผม